ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะที่เริ่มลงทุนกับห้าดาว เขาช่วยให้เรามีลูกค้าไม่ขาดสาย เพราะรสชาติที่อร่อยไม่มีเปลี่ยน และความหลากหลายของเมนู ลูกค้าติดใจ อะไรๆก็ง่ายค่ะ เปิดร้านห้าดาวมาได้สามปีแล้วค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างหนึ่ง ตอนหาข้อมูลก็เล็งธุรกิจอาหารกับเครื่องดื่มไว้ค่ะ เพราะคิดว่าน่าจะขายง่าย ใครๆก็ต้องทานอาหารใช่ไหมล่ะคะ ดูไปดูมาก็ตัดสินใจเลือกห้าดาวเนี่ยแหละ เพราะเชื่อว่าแบรนด์เขามีความแข็งแรงและมั่นคง แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ตอนเปิดร้านแรกๆ ลูกค้าดีใจมาก บอกว่าในที่สุดแถวนี้ก็มีห้าดาวมาเปิดสักที คุยกันไปคุยกันมาถึงได้รู้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ติดใจที่รสชาติมีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนร้านไหนๆ ถ้าไม่เชื่อคุณลองไปทานเมนูคลาสสิกของที่ร้านดูสิคะ อย่างไก่ต้นตำรับ ทั้งรสชาติและความหอมเนี่ยไม่เหมือนร้านไหนๆเลยนะคะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของห้าดาวคือ รสชาติได้มาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะกินสาขาไหน หรือเวลาผ่านไปนานแค่ไหน รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิม ห้าดาวมีเมนูหลากหลาย ออกเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีมากกว่า สามสิบ เมนูให้เลือกกิน ชอบกินเผ็ดเหรอ เราก็มีไก่สไปซี่ หรือว่าเด็กๆหลังเลิกเรียน อยากหาของกินรองท้อง เราก็มีเยอะเลยค่ะ ทั้งไก่จ้อ คาราเกะ นักเก็ต คือครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆ พอมาเป็นผู้ประกอบการเองถึงได้รู้ว่าการที่ห้าดาวเขารักษามาตรฐานได้ขนาดนี้ เพราะเขาตรวจสอบคุณภาพละเอียดมากมาตลอดเลยค่ะ อย่างการสับไก่ค่ะ สับยังไงให้ได้มาตรฐาน มีดก็ต้องคมให้ได้มาตรฐาน เขียงที่ใช้สับไก่ก็ต้องมีผ้ามาคลุมกันฝุ่นหลังใช้เสร็จ คือเป๊ะหมดจริงๆค่ะ หรืออย่างการบรรจุหีบห่อ บรรจุอย่างไร ใส่กล่องแบบไหน ใส่ถุงแบบไหน หลังจากอาหารปรุงสุกแล้ว เราก็จะมี holding time สามารถกำหนดไปว่า วางอาหารไว้หน้าร้านได้นานขนาดไหน เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้อาหารที่ร้อนและอร่อยค่ะ นี่แหละค่ะ คือสูตรความสำเร็จที่เขามอบให้กับผู้ประกอบการอย่างเรา ไม่ผิดหวังเลยจริงๆที่เลือกลงทุนกับห้าดาวค่ะ การที่เขาให้ความสำคัญกับรสชาติ และคอยพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอด เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีลูกค้าไม่ขาดสายจริงๆ ลูกค้าติดใจในรสชาติของเรา ทีนี้จะขายอะไรๆก็ง่ายแล้วค่ะ